เอาล่ะก็ต้องขอกล่าวสายันสวัสดิ์สาวๆหนุ่มๆที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็สายันสวัสดิ์เหล่าปลาทองที่น่ารักของผมด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับริวดีอาร์นั่นเอง เย้ วันนี้ผมจะมาตอบเรื่องที่คลิปที่แล้วผมบอกไปก็คือ ว่าทำไมถึงผมชอบผู้หญิงแต่มีแฟนผู้ชายนั่นเอง ถ้าจะตอบแบบสั้นๆก็ เพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิงตอนที่ผมคบกับแฟนผู้ชายอยู่ คือมันเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ และผมคบกับแฟนผู้ชายคนนี้ได้แค่ประมาณหกเดือน <laughs> ถ้าตอบสั้นๆนะนะ แต่ว่าถ้าตอบยาวๆก็ เอ่อ ผม ผมชอบผู้หญิงจริงๆจังๆตอนป หก แต่ผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิงตอนป สี่ แบบไม่ได้ชอบแบบจริงๆจังๆนะ ชอบแบบ แบบธรรมดาแบบ แบบไม่คิดไม่ไม่ได้ไม่คิดจะเป็นแฟนกับผู้หญิงหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิงตอนป สี่ แบบไม่ได้คิดจะจะคบกับผู้หญิงอะไรเงี้ย ผมก็ตอนนั้นผมก็บอกว่าได้ทุกเพศอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็แบบ ขอไม่เอาเพศชายค่ะ <laughs> อ่ะหยอกหยอก อ่า ที่ผมไม่อยากไม่อยากเลิกกับแฟน เพราะว่าผมคบกับแฟนคนนี้มานานมากๆ และผมเพิ่งรู้ว่าตัวเอง ชอบผู้หญิง อ่าตอนที่ผมกำลังคบกับเขาอยู่ ผมก็เลยไม่อยากเลิก แน่นอนว่าตอน นี้ผมมีจิ้นเป็นผู้หญิง อ่าข้อแรกเลยคือผม ไม่อยากเลิกกับแฟนคนปัจจุบัน ผมเลยไปหาจิ้นแทน แน่นอนว่าผมขอแฟนผมแล้วว่าผมขอมีจิ้น เขาก็บอกว่าโอเคได้แต่ต้องมีข้อตกลงบลาบลาบลา พี่ทุกที่มีเอ่อที่ผมรู้ว่าทำไมถึงผมชอบผู้หญิงแบบจริงๆจังๆเพราะว่าเพื่อนคนนี้ เพื่อนผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมรู้ว่าผมอะชอบผู้หญิง เป็นเพื่อนตอนป ห้า คนหนึ่งที่ตอนนี้สวยมากๆ เขาอยู่ห้องหนึ่ง ผมก็ไม่ได้กะจะหวังเป็นแฟนกับเขาหรอกนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิง เพราะว่าผมเพราะว่าผมดูอนิเมะหรือว่าดูการ์ตูน หรือว่าดูหนังที่ผู้หญิงสวยๆแล้วผมชอบแต่ผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายเลย ที่ผมบอกว่าผมมีเมนเป็นผู้ชายคนนู้นในเรื่องนี้มีเมนผู้ชายคนนู้นในเรื่องนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องโกหกเพราะว่าความรู้สึกจริงๆของผมไม่ได้รู้สึกว่าผมชอบเขาเลย ความรู้สึกจริงๆของผมก็คือแบบไม่ได้เกลียดแล้วก็ไม่ได้ชอบก็ปานกลางเหมือนธรรมดาธรรมดารู้สึกธรรมดาอย่างเช่นนางิจากบูล็อกอะไรเงี้ยบางคนหรือว่าผู้ชายบางคนหรือผู้หญิงบางคนอาจจะชอบแต่สำหรับผมก็ชอบแต่ว่าเห็นเขาหล่อแต่ก็ไม่ได้ ชอบอะไรขณะที่แบบเป็นเมนหรืออะไรสักอย่างหรือแบบ รักข้างรักแบบนิโคโรบินหรือคังยูนา หรือ เพื่อนผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ คือถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะผมแบบยอมสลดเลยอ่ะแบบ love love เลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงอะนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายผมแบบ ไม่ไม่ฟังเลยทางนั้นแหละ เป็นผู้ชายผมไม่ฟังเลยถ้าเป็นผู้หญิงผมก็ยอมฟังอยู่ แต่ว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาแบบทำตัวเป็นศัตรูกับผมอ่ะผมก็งัดได้นะ งัดท่าไม่ตายปานอาคีเดี๋ยวปานอาคีคืออะไรปานเพิงดิช่างแม่งอันนั้นไปไกลแล้วเบียว <laughs> เอ่อ ความจริงก็อาจจะมีอนิเมะบางเรื่องหรือผู้ชายบางคนที่ผมแอบชอบ แต่ว่า ผมไม่ได้คิดจะชอบแบบชอบเป็นแฟนหรือแบบ โน่นนี่นั่นหรอกนะถ้าความรู้สึกจริงๆอะถ้าเห็นแล้วเขาหล่อก็คือหล่อแต่ไม่ได้คิดจะชอบหรือว่าได้คิดจะเอาเป็นเมนอะไรเงี้ย มันก็แบบปกติอะรู้สึกปกติอะไรเงี้ย ผมตอนป สี่อะผมอะไม่ได้ชอบผู้หญิงแบบจริงๆจังๆเหมือนตอนป หกไงตอนป หกผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองอะชอบผู้หญิงก็ไม่นานมานี้แหละ ก็เพิ่งรู้ได้แหละเออเอาง่ายๆเพิ่งรู้ว่าตัวเองชอบผู้หญิง ผมก็เลย คิดว่าถ้าผมมีแฟนผู้หญิงก็คงดีแต่ว่าผมคบกับผู้ชายอยู่ก็เลยทำให้ผมไม่อยากเลิกกับเขาเพราะผมคบกับเขามาตั้งหกเดือนกว่าๆไม่ก็เจ็ดเดือนผมนะผมว่าน่าจะเป็นหกเดือน ก็ ผม เป็นอ่าเพื่อนคนนั้นที่ที่ผมชอบเขาเป็นเพื่อนกับผมมาตั้งแต่ป ห้าแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราเลิกเป็นเพื่อนกันและ ผมก็ขอกลับไปเป็นเพื่อนกับเขาอีกรอบนึงได้ไหมเขาก็ถามเหตุผลผมว่าทำไมถึงอยากกลับไปเป็นเพื่อนกับผมผมก็เลยตอบไปว่า เอ่อตอบเหตุผลไป ประมาณเขาบอกว่าขอห้าข้อผมก็ตอบไปตอบไปว่าตอนป ห้าเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับผมมาก แต่ อีอ่าอีกข้อหนึ่งก็คือเขามันจะจบปีแล้วและมันจะขึ้นมหนึ่งแล้วก็เลยทำให้ผมอยากเป็นเพื่อนกับเขาจนถึงวินาทีสุดท้าย แล้วผมก็เลยบอกไปห้าข้อเออบอกไปเรียบร้อยเขาบอกว่าได้ตอนนั้นผมดีใจมากที่กลับได้กลับไปเป็นเพื่อนกับเขาแต่ว่า เออเหมือนอยู่โรงเรียนเราไม่รู้จักกันอะเหมือนเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วแบบ อยู่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนไม่รู้จักกันอะ เหมือนคนธรรมดาที่ไม่รู้จักกันเดินผ่านก็ไม่สนใจไม่ทักอะไรทั้งนั้น ผมก็เลยถามนางไปแชทล่าสุดว่า เอ็งยังเห็นเขาเป็นเพื่อนอยู่ไหมมันก็ไม่ได้ตอบอะไร มันก็แบบไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบมันเห็นแชทแต่มันไม่ตอบหรือมันไม่อยากตอบผมก็ไม่รู้หรือมันขี้เกียจ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือผมรอคำตอบจากมันมากว่าแบบมันจะชอบเราหรือเปล่าหรือ อ่ามันจะ เกลียดเราหรือมันจะอะไรอะไรยังไงผมก็อยากให้มันตอบแต่ก็ไม่อยาก ไม่อยากเอ่อ ไม่อยากจะรบกวนมัน ผมก็เลยไม่ได้ถามแล้วก็ ไม่ได้ถามแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร ผมก็แบบ จนกว่ามันจะอ่านแชทอะผมแต่ก่อนตอนที่ผมเป็นเพื่อนกับมันอะผมอะชอบโทรหามันมากโทรหามันจนแบบ ตอนตอนป ห้าผมไม่รู้สึกรู้สาเลยว่า มันเผื่อมันยุ่งอยู่แล้วโทรหาไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือแบบ เหนื่อยเลยอะคือตอนป ห้าคือแบบ พอมาขึ้นป หกแล้วนึกถึงตอนตัวเองตอนป ห้าแล้วผมแบบท้อใจเลยว่าทำไมถึงตอนนั้นถึงไปกวนใจเขาอย่างนั้นทั้งที่ เขาเอ่อ ทั้งที่ เขาอาจจะยุ่งอยู่หรือนู่นนี่นั่นแล้วเราทักไปกวนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำดูเหมือนเสียมารยาทผมก็เลยตอนป หกผมก็เลยคิดว่าเราจะไม่ทักไปกวนดีกว่าเดี๋ยวเขารำคาญอะไรเงี้ย มันจะมีที่ผมเวลาผมเลิกกับแฟนผู้ชายผมจะไม่ร้องไห้หรืออะไรเลย จะแบบปกติอะเฉยๆอะเหมือนคนที่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนแล้ว move on เลยอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกเศร้าเสียใจที่เลิกกับแฟนที่เป็นผู้ชายแต่พอ เลิกเป็นเหมือนดาดา เหมือนเอ่อ เพื่อนคนนั้นอะเหมือนแกล้งตัดเพื่อนกับผมอะผมอะ ตามมันไปทุกที่เลยไม่ว่าจะห้องน้ำหรือนู่นนี่นั่นคือมันคือถ้ามันไม่คบไม่คบเป็นเพื่อนกับผมอะมันก็ไปกับ อ่าแว่น <laughs> ผมเรียกมันว่าแว่นเออมันก็จะไปกับแว่นอะไรเงี้ยคือปกติอะมันอาจจะไม่ให้ผมแตะโทรศัพท์มันเลย แล้ว มันก็ไม่เคยให้ผมเปิดเปิดเครื่องมันเลยด้วย แต่ว่าไอ้แว่นคนนั้นน่ะมันแบบ มันมันมันสามารถยุ่งกับโทรศัพท์ของเพื่อนของผมได้อ่ะ ผมก็แบบตอนนั้นผมอิจฉาเลยผมเกลียดมันเข้าไส้เลยมันมาแย่งเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เกลียดแล้วนะ ตอนนี้คืนดีกันแล้ว แต่ว่า ตอนเนี้ย ผมแบบ อยากกลับไปเป็นเพื่อนกับเขามากอยากกลับไปคุยกับเขาผมว่าตอนที่ผมใกล้ใกล้จบหรือว่า หรือว่าใกล้ออกจากโรงเรียนนั้นหรือตอนสอบเสร็จ หรือว่าตอนที่ ใกล้จะขึ้นมหนึ่ง อะไรเงี้ยใกล้สอบเข้ามหนึ่งผมก็จะแบบแบบความกล้านะแบบ ขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เป็นสำหรับคนอื่นก็อาจจะแบบง่ายนิดเดียวแค่ขอถ่ายรูปนิดเดียว แต่สำหรับผมอะไม่ ผมแบบตอนนั้นผมแบบตื่นเต้นอะ คือมันตื่นเต้นไง เอ่อผมกับเพื่อนคนนั้นไม่ได้คุยกันมานานมากแล้ว ตอนแรกๆตอนที่อยู่ป หกแรกๆก็ ก็ยังมานั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เลยมันอยู่คนละห้องกับผมนะผมอยู่ห้องสี่มันอยู่ห้องหนึ่งคือมันฉลาดมาก ตอนที่ผมยังไม่ได้อันนั้นยังไม่ได้เข้าเรียนหรือว่ายังไม่ได้เปิดเทอมอ่ะผมคิดเลยว่ามันยังไงก็ต้องได้อยู่ห้องหนึ่งไม่ก็ยังไงก็ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเราแน่นอนยังไงก็ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับคุณแน่นอนก็แบบ แบบเศร้าเลยตอนนั้นเศร้าก็คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ความจริงหรอกคงไม่ใช่ความจริงหรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมกับมันก็แยกห้องกันและเราก็ห่างเหินกันไป เรื่อยๆเรื่อยๆ จน ผมกับมันเลิกเป็นเพื่อนกันเพราะว่า ตัวผมเอง เป็นเพราะตัวผมเองที่ผมทำให้ผมกับมันเลิกเป็นเพื่อนกัน ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ริวดีอาร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย อันนี้จะเป็น อ่า ผมจะเป็นพากย์เสียง พากย์เสียงตอนที่ เว้ยตอนอัดคลิปผมลืมเปิดไมค์ผมก็เลยต้องมาพากย์เสียงแทน ผมมีการแบบจดจดบทไว้ด้วยนะ มีการจดบทไว้ด้วย แต่ว่า ก็ได้ใช้นิดหน่อยแหละ <laughs> ที่เหลือก็ไม่ได้ใช้เลย ก็บาย เนี่ยผมเจ็บคอมากว่าจะไปดื่มน้ำสักหน่อย แล้วก็ใครอยากเหตุอยากรู้เหตุผลที่ผมเลิกเป็นเพื่อนกับเพื่อนคนนั้นก็ ติดตามผมสิ ติดตามผมกดกระดิ่งให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม <laughs> ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าถ้าถึงสองร้อยเนี่ย ถ้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบผมจะ มาเปิดหน้าแล้วก็ปะแป้งให้ตัวเอง ถ้าถึงสองร้อยเนี่ย ผมอ่ะจะไปเต้นหน้าบ้านเลย อ่า สัญญาแล้วนะ ถ้าถ้าผมลืมก็เตือนผมด้วยก็แล้วกันนะ <laughs> ถ้าถ้าผมลืมก็เตือนผมด้วยแต่ผมลืม ผมเป็นคนขี้ลืม ช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดีจะไม่ค่อยได้ <laughs> บ๊ายบาย ไปละ